สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้นะคะ อี พี นี้เปิดแบ่งโชคเก้าชั้น ทับทิมจันทร์นะคะ ทับทิมจันทร์จะเป็นเชื้อสีเหลือง เดี๋ยวพามาดูต้นแม่ก่อนนะคะ ต้นแม่ อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่นะคะ ต้นใหญ่เลย อันนี้จะอยู่ในเข่ง อ่า อยู่ในตะกร้า ตะกร้าใหญ่ค่ะ เบอร์ศูนย์หรือเบอร์หนึ่งประมาณนั้นค่ะ นุชไม่แน่ใจนะคะ อ่า ต้องขออภัยด้วย อ่ะ เชื้อทับทิมจันทร์นะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย เหลืองๆ อ่า ฐาน อ่า ก้านนะคะ ก้านก็จะด่างลายเหลืองแบบนี้ค่ะ เหลืองเขียวนะคะ เหลืองเขียว อ่ะ ใบใหม่กำลังมา อันนี้จะเป็นต้นแม่ใหญ่เลยนะคะ ต้นแม่ใหญ่ ตอนเล็กๆนะคะ ต้นนี้เปิดด่างมานิดเดียวค่ะ แต่พอ พอเขาเริ่มเปิดด่างมาแล้วนะคะ พอเริ่มเปิดมาแล้วก็จะเปิดมาเยอะมากเลย ตอนแรกเขาจะเปิดนิดเดียวค่ะ เปิดนิดเดียวจริงๆ ก็ใช้เวลา ใช้เวลานานมากๆค่ะ กว่าจะเปิดด่างให้เยอะแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้ว แล้วทีนี้พอที่ อ่ะ เปิดถ้าเปิดมาเยอะมากๆ เยอะจัดนะคะ ก็จะมีการ อ่า เป็นเชื้อราแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของไม้ด่างนะคะ เป็นเรื่องปกติของไม้ด่างก็จะเป็นเชื้อรา อ่ะ มีแบบนี้นะคะ ฝักนะคะ ฝัก ฝักใหญ่มากเลย แต่นะคะ แต่ค่อนข้างที่จะทำยากมากๆเลยนะคะ ทำยากมากๆเลย ทำจำนวนยากมากค่ะ ฐานรองดอกนะคะ ก็ด่างเหลืองสวยมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนฝักนะคะ ฝักก็จะเป็นสีเขียว เขียวม่วงนะคะ จะเป็นเขียวม่วง อันนี้สีจะแปลกไม่เหมือนเขานะคะ ไม่เหมือนกับ อ่า พันธุ์อื่นๆ ชนิดอื่นๆนะคะ อื่นๆส่วนมากแล้ว โดยส่วนมากเขาจะเป็นสี อ่า แดงหรือน้ำตาลนะคะ แต่อันนี้เขาจะเป็นสีเขียว เขียวแล้วก็ม่วงนะคะ แม้นะคะ ความ ความได้ยาก ความทำจำนวนยากนะคะ แม้จะเป็นฝักมาแบบนี้นะคะ แต่ก็ได้เมล็ดยากมากๆเลย เพราะว่าเขาไม่มีหยดน้ำตัวผู้ อ่า ตัวเมียนะคะ ไม่มีหยดน้ำตัวเมีย แล้วก็เกสรตัวผู้ที่จะ อ่า ได้ทำการผสมนะคะ ไม่มีนะคะ เขาก็จะพอ อ่า เป็นดอกมาแล้วนะคะ เขาก็จะโต โต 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 โตไปแบบนี้เลย ไม่ติด หรือถ้าติดนะคะ ก็คือมีจำนวนน้อยมากๆเลยนะคะ ได้เมล็ดมานะคะ อ่า นุชก็จะมาเพาะไว้อยู่ใน อ่า ตะกร้าของเขาเลย เพื่อไม่ให้หลงลืมค่ะว่าเป็นสายพันธุ์ไหนนะคะ อ่า ตอนนี้ก็จะมีอยู่ที่สองต้นเล็กๆ ประมาณต้นละสองใบนะคะ อ่า อันนี้ก็ทับทิมแท้เลย อ่า ทับทิมแท้เลยนะคะ ทับทิมจันทร์แท้เลย อ่ะ ทีนี้นะคะ ก็นุชมาเปิดตาหน่อให้เขานะคะ นุชมาเอาช่วงใบที่เขาเสียนะคะ ใบเขาเสียเยอะๆอยู่ข้างล่างนะคะ นุชก็ได้ทำการตัดทิ้งไปนะคะ แล้วเขาก็แทงเป็นต้นขึ้นมาให้นะคะ ได้สอง สองหน่อนะคะ หน่อนี้หน่อใหญ่ก็แยกออกไปแล้ว อันนี้ก็เป็นหน่อเล็ก อันนี้ก็มีระบบรากค่ะ ตอนนี้มีเพียงแค่ใบเดียว ถ้าเป็นหน่อแบบนี้นะคะ หน่อแบบนี้ อ่า ก็ เขาจะเหมือนแม่เลยนะคะ แม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ นี่เขาเหมือนแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสีเหลืองมามาตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ ใบที่สองกำลังแทงมาอ่านุ่นไม่แบ่งค่ะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็จะเป็นหน่อที่ใหญ่มากๆแล้วนะคะอ่ะตำหนินะคะตำหนิจะมีปลายใบที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีปลายใบแล้วก็มีที่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะอ่าฟอร์มฟอร์มสี่ใบนะคะสี่ใบฝากมาสองนะคะ อันนี้ก็จะมีตำหนินะคะ ขอคนที่รับได้นะคะอ่าดอกมาสองสีนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยเหมือนแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สวยเหมือนแม่เลยนะคะ เหลืองออร่ามากเลยนะคะ เหลืองออร่ามากเลยใครจะเก็บไม้สีเหลืองนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ปกตินะคะ นี่เปิดอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะอ่าต้นแรกเลยสำหรับอ่าสีเหลืองนะคะ เป็นหน่อที่ทำยากมากๆนะคะ กว่าจะได้มา เป็นหน่อก็สวยเหมือนแม่เลยสีเหลืองใครจะเก็บอ่าไปไว้ทำจำนวนนะคะ ก็ต้นนี้เปิดให้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ปกติเปิด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อันนี้ไปเลยให้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะทำยากมากๆเลย สวยด้วยนะคะ สีเหลืองใครสนใจนะคะ โทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้ทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ